สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง นะครับลาวทีวีลาว เอช ดี แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับของวันที่สิบสี่นะครับ แนวทางก็เหมือนเดิมนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีนะครับวันที่สิบสี่เดือนสิบนะครับผลออก เก้าสองหนึ่งสามห้านะครับ เก้าสองหนึ่ง สามห้า วันนี้ก็ถือว่าเขาวิ่งอย่างเดียวเนาะสำหรับลาวทีวีนะครับเขาเลขเก้าตัวเน้นนะครับ ส่วนตัวประกบก็มาสามไม่มีเลขห้านะครับก็หลุดไปนะครับสำหรับชุดวิน เขาเลขเก้าอย่างเดียวนะครับ กับต่อที่ลาว เอช ดี นะครับลาว เอช ดี ผลออกนะครับ หกแปดศูนย์สองเจ็ด หก แปดศูนย์ สองเจ็ด ครับก็ตัวเน้นไม่เข้าเนาะเลขสี่เข้าที่เลขแปด นะครับ วิ่งลูด ชุดวินก็มีแค่เลขแปดเนาะวินก็หลุดไปนะครับส่วนตัวเจาะก็ ให้ที่สี่แปดแปดสี่มันออกแปดศูนย์ นะครับก็หลุด นะครับสำหรับตัวเจาะ เข้าวิ่งลูดอย่างเดียวนะครับ กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด ศูนย์ สามสี่ห้าเจ็ด ก็เข้าที่ห้าวิ่งลูดตัวเน้นเลยนะครับ ให้ห้าสองแล้วตัวแทนก็มานะครับตัวแทนสองก็คือเลขเจ็ดกับเลขห้า นะครับตัวแทนสองคือเจ็ดกับห้าเนาะ ก็ถือว่า เข้าที่ตัวแทนเขาแต่ห้าวิ่งลูดเข้าเต็มๆเลยนะครับ ใครนำห้าไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนเลขสาม สามเข้ามาเนาะนะครับ เข้าที่สามสี่ นะครับก็วิ่งลูดทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งสามทั้งสี่บนล่าง นะครับ ก็ถือว่าตัวเจาะไม่เข้าเนาะวันนี้นะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าเดือนสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับพิจารณาเอาเนาะนะครับ ครับก็มาดู ลาวทีวี แล้วก็ ลาว เอช ดี ลาวสตาร์ เรามาดูทีวีนะครับวันที่สิบห้าเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับลาวทีวีวันนี้ชุดวินได้เลข หนึ่งสองสามห้าหก ครับหนึ่งสองสามห้าหกนะครับเลขเด่น ได้เลขหนึ่งกับเลขสอง วันนี้ก็จับให้ วันนี้ผมว่าจะไม่จับเนาะสามตัวจับนะ จับสามตัวให้ชุดเดียวเนาะนะครับ วันนี้ จับให้สี่ชุดนะครับ เลขหนึ่งผมจับไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองสาม สองห้า นะครับส่วนสามตัวผมให้ที่ ห้า หนึ่งสามหรือห้าสามหนึ่งก็ได้นะครับ นี่คือสามตัว ตัวที่เน้นให้ก็คือสามหนึ่ง ด้านแนวทางของผมนะครับก็ติดที่เลขหนึ่งเนาะหนึ่งก็ระวังเจ็ดด้วยนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว เอช ดี นะครับชุดวินวันนี้ได้เลข เก้าศูนย์ สามสี่ห้า กับเลขเด่น ได้เลขเก้ากับเลขศูนย์ เน้นที่เลขเก้านะครับเน้นที่เลขเก้าพอจับทั้งหมดนะครับ จะเป็น เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ส่วนสามตัวผมจับไปที่ หนึ่ง เก้าสี่ หรือเก้าสี่หนึ่งก็ได้เนาะสลับตำแหน่งกันได้นะครับสามตัวหนึ่ง เก้าสี่ หรือหนึ่งสี่เก้า หรือเก้าสี่หนึ่งก็ได้ก็จับเอาเลยนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นได้ผมเน้นได้ที่ เก้าสี่ ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับ ลาว เอช ดี ครับ กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข ศูนย์สองสามแปดเก้านะครับ ศูนย์สอง สามแปดเก้า ครับเลขเด่น ให้ที่เลขศูนย์กับเลขสอง เน้นในที่เลขสองนะครับ ก็จะไปที่ สองแปด สองเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ส่วนสามตัวผมจับไปที่ ห้าสองเก้า สำหรับลาวทีวี ออกไปกับลาวสตาร์ ตัวที่เน้นได้ก็คือสองเก้านะครับ เด่นวิ่งโลดนะครับเน้นในที่เลขสอง ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบห้า เดือนสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ